สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ Official วันนี้เราอยู่กับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานตอนที่ 123 part ที่ 2 ซึ่งเนื้อหาเหตุการณ์ที่เสี่ยวเอ้อจะนำมาเล่าต่อไปนี้อ้างอิงตามนิยายทั้งหมดนะครับ คำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้เป็นการ spoil ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ หลังจากถังซานเห็นถังเซียวใช้ฝ่ามือทุบโต๊ะหินจนกลายเป็นผงธุลี เขาที่กำลังยืนอยู่ก็คุกเข่าลงกับพื้นทันที พร้อมเอ่ยขึ้นมาว่า ข้ารู้ความสามารถของตัวเองดีว่าไม่มีสิทธิ์ร้องขอสิ่งใด แต่ข้ายินดีใช้ชีวิตของตัวเองเพื่อทำประโยชน์ให้กับสำนักเฮ่าเทียน ถังเซียวที่ได้ยินคำพูดของถังซาน เขาก็หันหลังกลับมาผลักหน้าต่างที่อยู่ด้านหลัง จากนั้นโปรยผงธุลีของโต๊ะหินที่กำไว้ในมือขวาลอยไปตามสายลมพร้อมพูดออกมาอย่างเศร้าใจว่า ถังเฮ่า เจ้าปล่อยให้ลูกชายของตัวเองมาจัดการเรื่องของเจ้าได้อย่างไร เจ้าคิดจะหลบอยู่ในมุมมืดไปตลอดอย่างนั้นเลยหรือ เมื่อถังซานได้ยินคำพูดของถังเซียว เขาก็คิดในใจว่าจะให้พ่อของเขาที่เหลือเพียงขาและแขนอย่างละข้างมาปรากฏตัวที่นี่ได้อย่างไร ถังซานหลังจากคิดอยู่สักพักก็เอ่ยขึ้นมาว่า เจ้าสำนักท่านพ่อไม่ได้หลบอยู่ในความมืด แต่ว่าท่านพ่อรู้สึกสำนึกผิดกับเรื่องราวเมื่อครั้งในอดีต จึงไม่กล้ากลับมาที่สำนักอีกท่านพ่อบอกว่าตัวเองไม่มีคุณสมบัติคู่ควรให้กลับมา ถังเซียวเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือว่า เขายังสบายดีอยู่ไหม ถังซานพยักหน้าอย่างเงียบๆ พร้อมตอบว่าท่านพ่อใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับการดูแลท่านแม่ไปตลอด ถังเซียวที่ได้ยินคำพูดประโยคนี้ของถังซาน เขาก็หันหลังกลับมาอย่างรวดเร็วถังซานสังเกตเห็นดวงตาของถังเซียวที่เต็มไปด้วยความเศร้าใจก็พูดต่อว่า หลังจากท่านแม่จากไปก็กลายสภาพตัวเองเป็นหญ้าเงินคาม ท่านพ่อจึงใช้เวลาอยู่กับท่านแม่ในแต่ละวัน สายตาของถังเซียวจ้องมองไปที่ถังซานอย่างอ้างว้าง จากนั้นก็หายใจเข้าลึกๆแล้วกล่าวว่า บางทีนั่นอาจเป็นบทสรุปที่ดีที่สุดสำหรับพ่อของเจ้า ถังซานเอ่ยขึ้นมาว่า ท่านพ่อในตอนนี้ดูแก่ชรามากขึ้น ขณะที่ถังซานกำลังพูด เขาก็นำกล่องสีดำออกมา แล้วถือไว้ในมือทั้งสองข้างพร้อมพูดต่อว่า เจ้าสำนักนี่เป็นสิ่งที่ท่านพ่อให้ข้านำมาส่งคืนให้กับทางสำนัก ท่านพ่อบอกว่านี่เป็นสิ่งเดียวที่สามารถทำเพื่อสำนักได้ ถังเซียวโบกมือเบาๆ ก็ทำให้กล่องสีดำค่อยๆลอยขึ้นไปในอากาศ แล้วเคลื่อนที่มาอยู่บนฝ่ามือของเขา จากนั้นสะบัดนิ้วเบาๆ ฝากล่องสีดำก็ถูกเปิดออก มีพลังมหาศาลที่อยู่ภายในกล่องพุ่งออกมาเต็มไปทั่วทั้งห้อง ต่อมามีกระดูกวิญญาณ2ชิ้นที่บรรจุอยู่ภายในกล่องสีดำปรากฏขึ้นต่อหน้าของถังเซียว ถังเซียวที่เห็นกระดูกวิญญาณ2ชิ้น ใบหน้าของเขาก็ไม่สามารถรักษาความสงบได้อีก เส้นผมและเคราสั่นเล็กน้อย แล้วพูดด้วยน้ำเสียงติดๆขัดๆว่า ถังเฮ่าน้องชายของข้า ทางด้านเย่หัวที่ได้เห็นกระดูกวิญญาณ2ชิ้นที่ถูกบรรจุอยู่ภายในกล่องสีดำ จิตใจของนางก็เหลือเพียงความว่างเปล่า นางยืนมองอยู่ตรงนั้นอย่างเศร้าใจ มีน้ำตาไหลออกมาโดยที่ไม่สามารถควบคุมมันได้ ในขณะที่ถังเซียวกับเย่หัวที่อยู่ในอาการตกใจและเศร้าใจ หลังจากได้เห็นกระดูกวิญญาณทั้งสองชิ้นนี้ ถังซานก็พูดขึ้นมาว่า ท่านพ่อบอกว่าถ้าไม่ทำเช่นนี้ก็จะไม่สามารถใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับท่านแม่ได้อย่างสงบสุข ท่านพ่อตัดแขนตัดขาของตัวเอง หลังกลับมาจากไปส่งข้าเข้าเรียนที่เย่เชียนกับท่านอา เรื่องราวทั้งหมดก็เป็นแบบนี้เจ้าสำนัก ถังเซียวที่เงียบมานานก็ตะโกนขึ้นอย่างเสียงดังว่า เจ้าต้องเรียกข้าว่าท่านลุงถึงจะถูก น้ำเสียงประโยคนี้ทำให้ถังซานตกใจเล็กน้อย ถังซานจึงไม่รอช้าก็เอ่ยขึ้นมาว่า ท่านลุง พร้อมมองไปยังถังเซียว เขาสัมผัสได้ถึงอารมณ์ที่แปรปรวนอย่างสุดขีดของถังเซียว แม้ว่าถังเซียวจะไม่ได้พบกับถังเฮ่ามานานหลายสิบปี แต่ความรู้สึกที่มีต่อน้องชายของตัวเองก็ไม่ได้ลดน้อยลงไปเลย ทางด้านเย่หัวที่กำลังร้องไห้น้ำตาไหลออกมา จนไม่สามารถพูดออกมาได้ เมื่อมองไปที่กระดูกวิญญาณทั้งสองชิ้น แล้วค่อยๆเอ่ยขึ้นมาว่า พี่รอง พี่รองเขา ถังเซียวปิดฝากล่องสีดำ แล้วเดินเข้ามาหาถังซานที่กำลังนั่งคุกเข่า เดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าของถังซาน ใช้มือสองข้างจับไปที่หัวไหล่ของถังซาน พร้อมพูดด้วยน้ำเสียงที่สงบว่า เสี่ยวซานคือชื่อที่ถังเฮ่าใช้เรียกเจ้าใช่ไหม ถังซานพยักหน้าตอบกลับ ถังเซียวก็พูดต่อว่า เจ้ารู้ไหม ข้าไม่เคยคิดว่าพ่อของเจ้าทำอะไรผิด ถ้าอาอินเลือกข้า บางทีข้าก็อาจจะทำแบบเดียวกับที่เขาทำ และข้าคงทำมากกว่าที่เขาทำเสียอีก ดังนั้นไม่ว่าคนอื่นจะพูดอะไรต่อจากนี้ ข้าไม่อยากให้เรื่องของถังเฮ่ากลายเป็นภาระที่เจ้าต้องรับผิดชอบ การทำงานหนักเพื่อสำนักเป็นสิ่งที่เจ้าต้องทำ ไม่ใช่เพราะพ่อของเจ้า แต่เป็นเพราะเจ้าคือคนของสำนักเฮ่าเทียน ถังซานได้ยินถังเซียวพูดออกมาแบบนี้ เขาก้มหน้าด้วยความซาบซึ้งใจพร้อมบอกว่าขอบคุณมากท่านลุง ถังเซียวมองไปที่ถังซานอีกครั้ง อารมณ์ในแววตาก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยแล้วเอ่ยว่า เจ้าดูเหมือนกับอาอินเป็นอย่างมาก แต่นิสัยของเจ้าเหมือนกับถังเฮ่า หลังจากพูดจบก็หันไปมองเย่หัวพร้อมบอกว่า เย่หัวไม่ต้องร้องไห้แล้ว ถ้าน้องรองรู้ว่าพวกเราเสียใจกับการตัดสินใจของเขา เขาอาจจะรู้สึกผิดได้ พรุ่งนี้รบกวนเจ้าเป็นธุระจัดเตรียมพิธีให้กับถังซานด้วย เพื่อให้เขาได้รำลึกถึงบรรพบุรุษและตระกูลของตัวเอง เจ้าจัดเตรียมงานนี้ได้เลย เย่หัวเช็ดน้ำตาที่ไหลจากนั้นเอ่ยตอบว่า พี่ใหญ่เรื่องนี้จำเป็นต้องแจ้งทางผู้อาวุโสของสำนักก่อนหรือไม่ บางทีพวกเขาอาจจะไม่เห็นด้วย ถังเซียวโบกมือให้เย่หัวพร้อมบอกว่า เจ้าสามารถทำเรื่องนี้ได้เลย พี่ใหญ่รู้ว่าควรทำอย่างไร แต่ตอนนี้เจ้าช่วยพาถังซานไปพักผ่อนก่อน จากนั้นหันมาพูดกำชับกับถังซานว่า พิธีรำลึกถึงบรรพบุรุษและตระกูลในวันพรุ่งนี้ อย่าลืมว่าสำนักเฮ่าเทียนแตกต่างจากโลกภายนอก เจ้าไม่สามารถใช้มารยาทที่เรียนมาจากโรงเรียนของเย่หัวนำมาใช้กับสำนักแห่งนี้ได้ ข้ามีคำพูดบางประโยคอยากจะบอกกับเจ้าว่า อย่ายอมใคร ที่นี่ใครที่กำปั้นใหญ่ที่สุดก็คือคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจ หากเจ้าต้องการทำคุณไถ่โทษแทนพ่อของเจ้า เจ้าต้องใช้ความแข็งแกร่งเพื่อพิสูจน์ตัวเองให้กับคนในสำนักได้เห็นก่อน โดยเฉพาะเหล่าผู้อาวุโสของสำนัก ไม่เช่นนั้นเจ้าก็จะไม่สามารถทำอะไรได้ หลังจากถังเซียวพูดจบ ถังซานพยักหน้าแล้วค่อยๆลุกขึ้นยืน แล้วเดินตามหลังเย่หัวออกไป ในขณะที่เย่หัวเดินนำหน้าถังซานเดินออกมาจากภายในห้อง นางยังคงไม่หายจากอาการเศร้าใจ นางคิดในใจว่าพี่รองคือคนที่กล้าหาญและแข็งแกร่งมากในตอนนั้น เป็นคนที่เข้าสู่ระดับราชทินานามพรหมยุทธ์ที่อายุน้อยที่สุดบนดินแดนโต้หลัว แต่ตอนนี้เขาได้ทำร้ายร่างกายของตัวเอง และตัดสินใจเลือกจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในป่า ตอนจบเหตุใดถึงน่าเศร้าสลดใจแบบนี้ เดินออกมาจากห้องได้ไม่นานก็มาถึงยังที่พักที่เย่หัวจัดเตรียมไว้ให้สำหรับถังซาน เย่หัวเอ่ยถามถังซานอย่างละเอียดเกี่ยวกับเส้นทางการเดินทางไปหาถังเฮ่า ในขณะที่นางรับฟังถังซานเล่าเรื่องราวของถังเฮ่าและได้ยินว่ามีความเป็นไปได้ที่แม่ของถังซานจะฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง อารมณ์บนใบหน้าของนางก็สงบลง แล้วเอ่ยขึ้นมาว่า ถังซานข้าอยากไปพบหน้าพ่อของเจ้ามากๆในตอนนี้ นางพูดด้วยน้ำเสียงที่สะอื้น ถังซานถอนหายใจเบาๆ แล้วพูดว่าในตอนแรกที่ข้าเห็นสภาพของท่านพ่อที่ถูกตัดแขนตัดขา ข้ารู้สึกเสียใจมาก จนต่อมาภายหลังถึงได้เข้าใจว่าบางทีการที่ท่านพ่อได้ใช้ชีวิตอยู่กับท่านแม่ในทุกๆวัน โดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีต นี่อาจเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับท่านพ่อ ท่านอาสามารถไปหาท่านพ่อได้ทุกเมื่อ เพียงแต่ว่าระยะทางค่อนข้างไกล และเดินทางสัญจรยากลำบาก เย่หัวพยักหน้าเล็กน้อย จากนั้นก็เงียบไปนาน ในที่สุดก็พูดขึ้นมาว่า เอาล่ะ ตอนนี้อย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องพ่อของเจ้าเลย บอกข้าหน่อยได้ไหม ว่าเจ้ามีแผนการอะไรในการมาสำนักเฮ่าเทียน ถังซานเอ่ยตอบว่า ท่านพ่อบอกให้ข้ามาไหว้หลุมศพของท่านปู่ จากนั้นให้ข้าช่วยฟื้นฟูสำนักเฮ่าเทียนให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง เย่หัวเอ่ยขึ้นมาทันทีว่า สถานการณ์ภายในสำนักตอนนี้ค่อนข้างซับซ้อนมาก ภายในสำนักแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายแรกที่นำโดยลุงของเจ้า เชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในตอนนั้นไม่ใช่ความผิดของพ่อของเจ้า แต่เป็นความขัดแย้งที่เกิดจากสำนักวิญญาณยุทธที่หวังจะเอาแต่ผลประโยชน์ แม้ว่าสังฆราชคนก่อนจะเสียชีวิต แต่แม่ของเจ้าก็จากไปด้วยเช่นกัน สำนักวิญญาณยุทธอาศัยว่าตัวเองมีกำลังที่เข้มแข็งกว่า คิดจะทำลายสำนักเฮ่าเทียนให้สิ้นซาก ทำให้สำนักเฮ่าเทียนตกอยู่ในที่นั่งลำบาก ลุงของเจ้าที่เป็นเจ้าสำนักไม่มีทางเลือกอื่น จึงตัดสินใจตัดขาดความสัมพันธ์ระหว่างพ่อของเจ้ากับสำนัก ดังนั้นพ่อของเจ้าจึงไม่ได้ทำอะไรผิด ส่วนอีกฝ่ายที่นำโดยเหล่าผู้อาวุโสรุ่นแรกที่ยังมีชีวิตอยู่ไม่กี่คน พวกเขาเชื่อว่าพ่อของเจ้าทำผิด โดยไม่คิดให้ดีก่อนจะตัดสินใจแต่งงานกับสัตว์วิญญาณ ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขายังคงคิดว่าการเสียชีวิตของปู่ของเจ้าก็มาจากการตัดสินใจที่ผิดพลาดของถังเฮ่า ซึ่งเป็นเรื่องที่พวกเขาไม่สามารถให้อภัยได้ ถังหลงและคนอื่นๆที่เจ้าพบในวันนี้ล้วนอยู่ฝ่ายเดียวกับลุงของเจ้า ลุงของเจ้ารับถังหลงมาเลี้ยงดูเป็นเหมือนลูกชายของตัวเองตั้งแต่ที่เขายังเล็ก เขาเป็นอันดับหนึ่งในรุ่นที่3ดวงตาของถังซานฉายแววครุ่นคิดอย่างลึกซึ้งแล้วเอ่ยขึ้นมาว่าท่านอากำลังจะบอกข้าว่าพิธีรำลึกถึงบรรพบุรุษและตระกูลในวันพรุ่งนี้อาจถูกขัดขวางโดยเหล่าผู้อาวุโสของสำนักใช่ไหม เย่หัวพยักหน้าแล้วพูดขึ้นมาว่าใช่แล้วแม้ว่าพ่อของเจ้าจะคืนกระดูกวิญญาณทั้งสองชิ้นแล้วก็ตามแต่ข้าก็คิดว่ามันเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาที่จะให้อภัยถังเฮ่า ข้าคิดว่าพวกเขาจะไม่ยอมให้เจ้าทำพิธีรำลึกถึงบรรพบุรุษและตระกูลได้ง่ายๆ ถังซานขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วเอ่ยถามว่าหากผู้อาวุโสไม่ยินยอมผลจะเป็นอย่างไร เย่หัวตอบว่าในกรณีที่เลวร้ายที่สุดเจ้าจะถูกขับออกจากสำนักพร้อมทำลายพลังวิญญาณของเจ้าด้วย ถังซานมองไปที่เย่หัวแล้วพูดว่าแล้วข้าจะทำอย่างไรดีท่านอาเคยชวนข้าให้มาที่นี่ข้าคิดว่าท่านอาคงมีแผนเตรียมรับมือไว้อยู่แล้ว เย่หัวพยักหน้าพร้อมบอกว่าแม้ว่าผู้อาวุโสจะมีแนวคิดที่ล้าหลังแต่พวกเขาก็ให้ความสำคัญกับสำนักเป็นอย่างมาก เพื่อให้ได้รับการยอมรับอันดับแรกเจ้าต้องทำตามที่ลุงของเจ้าบอกนั่นคือการพิสูจน์ความแข็งแกร่งของตัวเองต่อหน้าพวกเขา จงใช้ความแข็งแกร่งพิชิตพวกเขา ถังซานพยักหน้าช้าๆแล้วเอ่ยว่าท่านอาข้าเข้าใจแล้ว จากนั้นเย่หัวใช้มือลูบไปที่ศีรษะของถังซานพร้อมเอ่ยบอกว่าเจ้าเดินทางมาไกลควรพักผ่อนให้เพียงพอส่วนข้ายังมีเรื่องบางอย่างที่ต้องจัดการอีกสักพักจะมีคนนำอาหารมาส่งให้พูดจบเย่หัวก็เดินออกไปจากห้องหลังจากเย่หัวจากไปแล้วถังซานก็นั่งไขว่ห้างอยู่บนเตียงนึกถึงเหตุการณ์ที่พบเจอในวันนี้แล้วคิดว่า ทั้งท่านลุงและท่านอาของเขาล้วนคิดว่าเรื่องราวในอดีตไม่ใช่ความผิดของพ่อของเขา แม้ว่าท่านลุงจะกลายเป็นเจ้าสำนักแต่ความทุกข์ทรมานที่เขาต้องแบกรับก็ไม่ได้น้อยไปกว่าพ่อของเขาในพิธีรำลึกถึงบรรพบุรุษและตระกูลจะเป็นไปตามความปรารถนาของเขาหรือไม่คงต้องรอให้ถึงวันพรุ่งนี้ หลังจากถังซานคิดทบทวนเรื่องเหล่านี้อยู่สักครู่ก็สูดหายใจเข้าลึกๆแล้วค่อยๆหลับตาเข้าสู่สภาวะการฝึกจิต ผ่านไปเป็นเวลาหลายชั่วยาม ในช่วงเย็นมีเสียงเคาะเบาๆดังขึ้นมาจากที่หน้าประตู ถังซานค่อยๆลืมตาขึ้นมา พร้อมเอ่ยบอกว่าเข้ามาได้ เมื่อประตูถูกเปิดออกก็ปรากฏรูปร่างของหญิงสาวตัวเล็ก ถักผมเปีย หญิงสาวคนนี้น่าจะมีอายุประมาณ 13 หรือ 14 ปี ค่อยๆเดินเข้ามาภายในห้องพร้อมเอ่ยถามว่า ท่านใช่ลุงชาญหรือไม่ เสียงที่แหลมและชัดเจนสดใส พร้อมกับดวงตากลมคู่หนึ่งจ้องมองไปที่ถังซานด้วยความสงสัย ถังซานยิ้มเล็กน้อยก็เอ่ยถามว่าเจ้าเป็นใครกัน หญิงสาวคนนี้ที่ในมือถือกล่องอาหารก็บอกว่าท่านยังไม่ได้ตอบข้าเลยว่าท่านใช่ลุงชาญหรือไม่ ถังซานยิ้มพร้อมเอ่ยบอกว่าถ้าเจ้าได้รับมอบหมายให้นำอาหารมาให้ถังซาน งั้นก็ถูกต้องแล้วเป็นข้าเอง หญิงสาวคนนี้เมื่อได้ยินคำพูดของถังซานก็หัวเราะคิกคัก ตาโตให้ความสนใจในตัวถังซานมากขึ้น จากนั้นก็กล่าวว่า ลุงซานดูน่ารักจริงๆ หน้าตาดีกว่าท่านพ่อเยอะเลย ถังซานจ้องมองไปที่หญิงสาวแล้วเอ่ยถามว่าพ่อของเจ้าคือใครกัน หญิงสาวคนนี้ตอบว่าพ่อของข้ามีชื่อว่าถังหู เป็นหัวหน้ารุ่นที่3 ถังซานที่ได้ยินคำว่าหัวหน้ารุ่นที่3เขาก็สับสนเล็กน้อย แล้วพูดขึ้นว่าหัวหน้ารุ่นที่3คือถังหลงไม่ใช่หรอ หญิงสาวคนนี้ส่ายหัวแล้วพูดขึ้นว่า หัวหน้ารุ่นที่3คือพ่อของข้าไม่ใช่ลุงถังหลง ท่านพ่อมักพูดเสมอว่าลุงถังหลงเอาชนะท่านพ่อไม่ได้ แม้ว่าในครั้งล่าสุดเป็นท่านพ่อที่พ่ายแพ้ให้กับลุงถังหลง แต่นั่นก็เป็นเพราะความโชคร้าย ขณะที่หญิงสาวกำลังพูด นางก็วางอาหารไว้บนโต๊ะ ดวงตากลมของนางมองไปที่ถังซานอย่างไม่พอใจ ถังซานยิ้มเล็กน้อยแล้วกล่าวว่า ข้ายังไม่รู้จักชื่อของเจ้าเลย หญิงสาวคนนี้ตอบว่า ข้าชื่อถังเทียนเทียน ลุงซานเรียกข้าว่าเทียนเทียนก็ได้ ถังซานยิ้มแล้วเอ่ยบอกว่า ขอบใจเจ้ามากสำหรับอาหารมื้อนี้เทียนเทียน เมื่อถังซานมองไปที่หญิงสาวตัวเล็กคนนี้ที่ใสสะอาดยืนอยู่ตรงหน้า ถังซานก็อดนึกถึงเรื่องราวในอดีตไม่ได้ ตอนที่เขาอายุเท่าๆกับนาง ในเวลานั้นเขาได้พบกับเสี่ยวอู และได้พบกับเพื่อนๆคนอื่นๆในสื่อไลเคอร์ เทียนเทียนยิ้มตอบกลับให้ถังซานพร้อมพูดขึ้นว่า ลุงซานข้าขอตัวไปก่อน รอยยิ้มของลุงซานมีเสน่ห์จริงๆ พูดจบหญิงสาวก็วิ่งออกไปอย่างร่าเริง อาหารที่วางอยู่บนโต๊ะนั้นเรียบง่ายมาก มีเนื้อวัว1จาน มีกะหล่ำปีผัด1จาน และซุปไข่ชามโตอีก1ถ้วย ถังซานกินอาหารที่อยู่บนโต๊ะด้วยความหิว นี่เป็นมื้อแรกหลังจากเดินทางมาถึงที่สำนักเฮ่าเทียน หลังจากกินข้าวเย็นเสร็จ ถังซานก็รีบเข้านอน เช้าวันรุ่งขึ้น ถังซานตื่นนอนแต่เช้าตรู่ก้าวเดินออกไปนอกห้อง ในขณะที่เขาก้าวข้ามธรณีประตู หมอกยามเช้าที่อยู่ด้านนอกก็ปกคลุมทั่วทั้งร่างของเขา บนยอดเขามีหมอกเป็นจำนวนมาก และความชื้นก็ยิ่งหนาแน่นในตอนเช้า หากเป็นสายตาของคนธรรมดาสามารถมองเห็นได้ไกลเพียงแค่5 เมตร หรือน้อยกว่านั้น แม้ว่าถังซานจะไม่ได้รับอิทธิพลจากหมอกเหล่านี้มากนัก แต่เขาก็ไม่สามารถฝึกวิชาเนตรปีศาจสีม่วงได้อย่างเต็มที่ อากาศค่อนข้างหนาวเย็น เพียงชั่วครู่เสื้อผ้าของถังซานก็เต็มไปด้วยความชื้น ทำให้เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากกลับมายังที่พัก หลังจากถังซานกลับมาถึง ในระหว่างที่เขากำลังลังเลใจว่าจะฝึกวิชาเนตรปีศาจสีม่วงต่อดีไหม ก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นมา พร้อมมีเสียงพูดขึ้นตามมาว่า ถังซานเจ้าตื่นหรือยัง เจ้าของน้ำเสียงนี้ก็คือถังหลง ถังซานก็เอ่ยตอบว่า ข้าตื่นแล้ว พูดจบก็รีบลุกขึ้นจากเตียงเดินไปเปิดประตู เมื่อประตูถูกเปิดออกก็พบว่าถังหลงที่กำลังยืนในมือถือกล่องอาหาร หากเทียบปริมาณอาหารที่ถังเทียนเทียนนำมาเมื่อวาน ถังหลงนำอาหารมาเยอะกว่ามาก ถังหลงเดินเข้ามาภายในห้องพร้อมบอกว่า พวกเรามากินข้าวเช้าด้วยกันเถอะ ขณะที่ทั้งคู่กำลังนั่งกินอาหารด้วยกัน ถังหลงก็พูดขึ้นมาว่า วันนี้อาจมีเรื่องยุ่งๆเกิดขึ้นกับเจ้า ถังซานข้ากลัวว่าวันนี้จะเกิดเรื่องยากลำบากขึ้นกับเจ้า ข้าได้ยินศิษย์พี่คนอื่นๆบอกว่าเหล่าผู้อาวุโสให้ความสนใจเป็นพิเศษกับการที่เจ้าเดินทางมาที่สำนัก และพวกเขาก็โกรธมาก เจ้าสำนักบอกให้ข้าระมัดระวังทุกอย่าง และเจ้าสามารถปฏิเสธที่จะไม่ต่อสู้ได้หากจำเป็น ข้าปฏิเสธได้จริงๆอย่างนั้นหรือ ถังซานถอนหายใจพร้อมพูดต่อว่า ขอบคุณมากพี่ใหญ่ หลังจากกินข้าวได้ไม่นานพวกเขาสองคนก็กินอิ่ม แต่ถังหลงยังไม่ได้พาถังซานเดินออกไป เขารอให้ดวงอาทิตย์ส่องแสงมากพอเพื่อสลายหมอกให้จางหายไปให้หมดก่อน หลังจากหมอกจางหายไป ถังหลงก็พาถังซานเดินตรงมายังลานด้านหน้าของสำนักเฮ่าเทียน ที่ลานด้านหน้าช่างแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับความเงียบสงบตอนที่ถังซานเดินทางมาถึงเมื่อวาน ตอนนี้มีคนอย่างน้อย 150 คนมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ ทุกคนล้วนยืนเข้าแถวกันเป็นระเบียบ ในขณะที่เจ้าสำนักอย่างถังเซียว และเหล่าผู้อาวุโสที่มีผมสีขาว 5 คนยืนอยู่ตรงกลางของลาน ผู้อาวุโสทั้ง 5 คนนี้ดูเหมือนว่าแต่ละคนจะมีอายุไม่ต่ำกว่า 80 ปี ทางด้านถังหลงกระซิบบอกกับถังซานเบาๆว่า คนที่เกี่ยวข้องกับสำนักเฮ่าเทียนโดยตรงล้วนอยู่ที่นี่ทั้งหมด และ 5 คนที่อยู่ตรงกลางก็คือผู้อาวุโสรุ่นแรกของสำนัก แม้แต่เจ้าสำนักยังต้องให้ความเคารพยำเกรงพวกเขา ในแง่ของความอาวุโส พวกเขาล้วนเป็นคนที่มีอายุมากที่สุด ทางด้านเย่หัวที่ยืนอยู่ข้างหลังของถังเซียว การแสดงออกบนใบหน้าของนางเผยให้เห็นความเป็นกังวลอย่างมาก เมื่อเห็นถังซานปรากฏขึ้นที่ลานด้านหน้า ทันทีที่ถังซานปรากฏตัว เขาก็กลายเป็นจุดสนใจของทุกคนในบริเวณนั้น ระหว่างที่ถังซานเดินตามหลังถังหลงใกล้เข้ามาถึงตรงกลางของลาน ก็มีเสียงตะโกนของใครบางคนดังขึ้นมาว่า ถังเฮ่าเป็นเศษสวะของตระกูล รีบไสหัวออกไป ที่นี่ไม่มีใครต้อนรับเจ้า ดูเหมือนว่าน้ำเสียงนี้ต้องการยั่วยุถังซาน ถังซานที่ได้ยินเช่นนี้ เขาก็ค่อยหลีตาลงเล็กน้อย ในช่วงเวลาเดียวกัน ถังเซียวกำลังจะตะโกนสั่งให้คนคนนั้นหยุดพูด แต่ว่าไม่ทันเสียแล้ว มีแสงสีขาวจางๆ แผ่ออกมาจากทั่วทั้งร่างของถังซาน ในตอนนี้เป็นช่วงเวลากลางวัน ไม่ต้องสงสัยเลยว่ายอดเขาจะหนาวเหน็บแค่ไหน หากไม่มีแสงแดด แต่ที่นี่เป็นสถานที่ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด เมื่อแสงแดดโปรยลงมา อุณหภูมิที่ยอดเขาก็จะสูงกว่าบริเวณพื้นดินมาก แต่ในตอนนี้แสงสีขาวที่แผ่ออกมาจากถังซาน ทำให้ศิษย์ทุกคนของสำนักเฮ่าเทียนที่อยู่บริเวณนั้นต่างรู้สึกราวกับว่าตัวเองกำลังตกลงไปอยู่ในชั้นน้ำแข็ง เจตนารมณ์แห่งการสังหารที่เย็นเฉียบของน้ำแข็งกระจายปกคลุมไปทั่วทุกซอกทุกมุมของลานด้านหน้า ใครจะคาดคิดว่าถังซานที่เงียบสงบและมีท่าทีเฉยชาก่อนหน้านี้จะสามารถปลดปล่อยไอสังหารออกมา ถังซานใช้สายตาจ้องมองค้นหาว่าใครคือคนที่พูดประโยคก่อนหน้านี้ออกมา เขาอาศัยเทคนิคการค้นหาเสียง รวมทั้งใช้พลังวิญญาณ ด้วยศักยภาพของเขาในตอนนี้ใช้เวลาเพียงไม่นานก็ค้นหาคนที่เป็นเจ้าของน้ำเสียงประโยคก่อนหน้านี้เจอ ต่อมาไอสังหารที่กระจายออกไปในอากาศก็รวมตัวเข้าด้วยกัน แล้วล้อมรอบเด็กหนุ่มคนนั้นทันที ดวงตาของถังซานในตอนนี้กลายเป็นสีแดงเข้ม ดูเหมือนกับปีศาจที่กำลังกระหายเลือด เย่หัวเคยเห็นภาพนี้มาก่อนตอนที่ถังซานเดินทางไปที่เย่เซียนเป็นครั้งแรก นางก็ยิ่งเป็นกังวลมากขึ้น เด็กหนุ่มที่ถูกไอสังหารล้อมรอบ เขาก็รู้แล้วว่าตัวเองกำลังตกอยู่ในเขตแดนเทพสังหาร สีหน้าที่เคยเย่อหยิ่งยโสก่อนหน้านี้เปลี่ยนเป็นความกลัวแทน แม้ว่าเด็กหนุ่มคนนี้จะมีอายุไม่เยอะ แต่เขาคือศิษย์ที่เกี่ยวข้องกับสำนักเฮ่าเทียนโดยตรง ดังนั้นการฝึกฝนย่อมไม่ตื้นเขิน เขาจึงรู้ได้ทันทีว่านี่คือพลังของเขตแดนเทพสังหาร เมื่อเด็กหนุ่มคนนี้ได้สติกลับคืนมา เขาก็ตะโกนออกมาอย่างเสียงดัง มีแสงสีดำเปล่งออกมาจากมือขวา แล้วปรากฏค้อนเฮ่าเทียนขนาด1 เมตร พร้อมกับมีวงแหวนวิญญาณ4วงได้แก่ สีเหลือง2วง และสีม่วง2วง ด้วยท่าทางภายนอกที่ดูน่าเกรงขามของเด็กหนุ่มคนนี้ แต่ภายในใจของเขายากจะระงับความกลัวออกมาได้ หากเขามีพลังวิญญาณด้อยกว่านี้ คงถูกพลังของเขตแดนเทพสังหารของถังซานจัดการไปนานแล้ว ถังเซียวที่ยืนมองมันนานคิดว่าหากปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไป คงไม่เป็นผลดีกับถังซาน จึงตะโกนเสียงดังขึ้นมาว่า ถังซานอย่าทำอวดดีเมื่ออยู่ต่อหน้าเหล่าผู้อาวุโส เรื่องราวเหตุการณ์ต่อจากนี้ ถังซานจะสามารถควบคุมเขตแดนเทพสังหารที่ปล่อยออกมา และจะแสดงความแข็งแกร่งของตัวเอง จนทำให้เหล่าผู้อาวุโสของสำนักยอมรับในตัวเขาได้หรือไม่ อดใจรอรับฟังได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัย มีคำถาม หรือมีคำแนะนำ รบกวนคอมเมนต์บอกกล่าวไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ